สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของการคูณ การหารนะคะ อย่างแรกเลยเราจะมาเรียนในเรื่องของการคูณนะคะซึ่งเราได้เรียนมาแล้วตั้งแต่ ชั้นป สอง ป สาม นะคะเพียงแต่ว่าในชั้นป สี่ เนี่ยการคูณเราจะมีจำนวนหลักที่มากขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นคุณครูฝากให้นักเรียนไปทบทวนนะคะการคูณที่เราได้เรียนมาแล้ว ในชั้นป สอง หรือว่าชั้นป สาม นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งสำคัญที่คุณครูเน้นย้ำเสมอนะคะ เราจะสามารถคูณได้ ว่องไวนะคะคูณได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าเรา อ่ามีความ คล่องในการท่องสูตรคูณนั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนคนใดนะคะที่ยังท่องสูตรคูณได้ไม่คล่องนะคะอ่านักเรียนอย่าลืมมันฝึกฝนนะคะท่องสูตรคูณนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถนำไปใช้ได้ตลอดเลย จุดประสงค์นะคะในการเรียนรู้เรื่องการคูณนะคะก็มีดังนี้เลยค่ะ อ่าเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะจะเป็นการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลักนะคะ อ่าเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะห้าคูณสองหมื่นสาม สามร้อยสิบห้านั่นเองนะคะการคูณเนี่ยเราสามารถ อ่า สลับตำแหน่งก็ได้นะคะจะเป็น ห้าคูณสองหมื่น สามร้อยสิบห้าหรือว่าสามร้อยสิบห้าคูณห้านะคะก็ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่เมื่อไรที่เราตั้งคูณนะคะเราจะให้จำนวนที่มากกว่านะคะเป็นตัว ตั้งนะคะแล้วก็ให้จำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวคูณนะคะอ่ะขั้นตอนแรกมาเลยนะคะเราเคยเรียนการคูณกันไปแล้วใช้เหมือนเดิมเลยค่ะเพียงแต่ว่าจำนวนหลักมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ อ่าอย่างแรกเลยเราก็นำห้าคูณห้าใช่ไหมคะอ่าคูณ หลักหลัง หลักที่อยู่ข้างหลังสุดก่อนเลยนะคะก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะคะแล้วก็ค่อยเพิ่มไปหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะคะอ่าห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใช่ไหมคะเราก็ใส่ห้าทด สองนะคะต่อไป เราก็นำห้าไปคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้ห้านะคะเรา ทดอยู่สองนะคะห้าบวกสองก็เป็น เจ็ดนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ เราก็นำห้าไปคูณสามต่อ ห้าคูณสามได้สิบห้านะคะ เราก็ใส่ห้าทด หนึ่ง ต่อไปนะคะ เราก็นำห้าไปคูณศูนย์ ห้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็น หนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็นำห้าไปคูณ สอง ห้าคูณสองได้สิบ เป็นเลขสองหลักเหมือนกันแต่ต้องทดไหมคะ อ่า ไม่ต้องทดแล้วนะคะ เพราะว่าเราคูณทุกหลักครบแล้วนะคะ ก็เขียนได้เลย สิบ นั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้คำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ คือผลคูณที่ได้จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ หกคูณสี่หมื่นเก้าพันห้าสิบนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลย อ่ะ เราเขียนตั้งคูณให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่าลืมการเขียนหลักให้ตรงกันนะคะ ให้ชัดเจน อ่ะ ตอนนี้ยังเป็นการคูณกับเลข หลักหน่วยนะคะ อ่า อาจจะยังไม่ต้องสังเกตในการเขียนหลักมากนะคะ แต่ว่าให้นักเรียน อ่า พยายาม อ่า จำไว้เสมอนะคะ เราอย่าลืมไม่ว่าจะตั้งคูณ อ่า ตั้ง บวก ตั้งลบก็ตามนะคะ นักเรียนต้องเขียนหลักให้ตรงกันเสมอนะคะ ไม่อย่างนั้นคำตอบที่ได้อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะคะ อ่า อย่างแรกเลยคูณเลยนะคะ เอาตัวหกคูณศูนย์ได้ ศูนย์ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปก็หกคูณ ห้า หกห้าได้สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ ใส่ตัวหลังทดตัวหน้าอย่าลืมนะคะ ต่อไปก็หกคูณศูนย์ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ ทดอยู่สาม ศูนย์บวกสามก็ได้สามใช่ไหมคะ ต่อไป เราก็นำหกไปคูณเก้า หกเก้าห้าสิบสี่นั่นเอง ใส่สี่ทดห้านะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า เหลือหลักสุดท้ายแล้ว หกคูณสี่ หกคูณสี่ได้เท่าไหร่ หกสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่บวกห้าก็เป็นยี่สิบเก้านั่นเองนะคะ ดังนั้นหกคูณสี่หมื่นเก้าพันห้าสิบ คำตอบที่ได้ก็คือ สองแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อย นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามคูณแปดนะคะอ่าเหมือนที่คุณครูได้เน้นย้ำไปก่อนหน้า การคูณนะคะเราสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะคะอ่ะ เมื่อเราเพราะว่าเมื่อเรามาตั้งคูณเนี่ยเราสามารถนำจำนวนที่มากกว่านะคะมาเป็นตัวตั้งได้แล้วก็ให้จำนวนที่น้อยกว่ามาเป็นตัวคูณได้เสมอนะคะยกเว้นการหารกับการลบนะคะที่นักเรียนไม่สามารถสลับตำแหน่งได้ถ้าเป็นการบวกกับการคูณนะคะนักเรียนสามารถสลับตำแหน่งได้เลยนะคะ อ่ะว่าแล้วเรามาเริ่มคูณกันเลยค่ะ อ่ะเริ่มจากแปดคูณ สามนะคะแปด สามได้เท่าไหร่ แปด สาม ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะใส่สี่ทดสองต่อไปนะคะ แปดคูณศูนย์ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะคะ อ่า ต่อไปก็แปดคูณห้า แปด ห้า สี่ สิบนะคะดังนั้นก็ต้องใส่ศูนย์ทดสี่นั่นเองได้สองหลักเมื่อไหร่นะคะต้องทดเสมอ ต่อไปแปดคูณ แปดนะคะแปด แปด หกสิบ สี่ หกสิบสี่บวกสี่เป็นหกสิบแปดนั่นเองค่ะใส่แปด ทดหกนักเรียนอย่าลืมนะคะเมื่อนักเรียน ได้ผลคูณแล้วอย่าลืมบวกตัวทดนะคะหลายครั้งเลยที่คำตอบที่ได้ของบางคนคลาดเคลื่อนเพราะว่าเกิดจาก การลืมนะคะลืมบวกตัวทดไปด้วยนะคะดังนั้นอย่าลืมนะคะต่อไปก็แปดคูณเก้าต่อนะคะแปด เก้าได้เท่าไหร่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกหกก็เป็นเจ็ดสิบแปดนั่นเองนะคะใส่แปดทดเจ็ดต่อไปนะคะก็นำแปดไปคูณสี่ แปดคูณสี่ได้เท่าไหร่ สามสิบสองนั่นเองสามสิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบเก้านะคะดังนั้นคำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันยี่สิบ สี่นั่นเองนะคะคือคำตอบของตัวอย่างที่สามต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สี่กันเลยค่ะ อ่าตัวอย่างที่สี่เรามาดูกัน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ คูณด้วยสี่นะคะคำตอบที่ได้จะเป็นเท่าไหร่ อ่ะคูณเลยสี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ ต่อไปก็สี่คูณสาม สี่สามสิบสองใส่สองทด หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปก็สี่คูณหนึ่ง สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งที่ทดเป็น ห้านะคะ ต่อไป สี่คูณห้า สี่ห้ายี่สิบใส่ ศูนย์ทด สองนะคะ อ่า ต่อไปก็ สี่คูณสอง สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกอีกสองก็เป็น สิบใช่ไหมคะ เราไม่ต้องทดแล้ว เพราะว่าเราคูณครบทุกจำนวนแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูซิว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ อ่า เนื่องจาก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อ่า มีค่าประมาณใกล้เคียงกับ สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะคะ ค่าประมาณเราก็เรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อ่า แล้วก็เราก็เลยนำค่าประมาณเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ลงมาคูณกับ สี่นะคะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งแสน ซึ่งคำตอบที่เราได้ก็คือ หนึ่งแสนห้าร้อยยี่สิบ มีความใกล้เคียงกันนะคะ ดังนั้นก็ถือได้ว่าผลคูณที่ได้เนี่ย มีความสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ ไปเรามาดูตัวอย่างที่ห้ากันนะคะ สี่หมื่นสามร้อยสิบห้า คูณกับห้านะคะ อ่า เมื่อเราตั้งคูณเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มคูณกันได้เลยค่ะ อ่า ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ห้าทด สอง อ่า ต่อไปเราก็นำห้าคูณหนึ่งต่อนะคะ อ่า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกกับที่เราทดไปก็คือสองใช่ไหมคะ ห้าบวกสองก็เป็น เจ็ดนะคะ ต่อไปห้า คูณสาม ห้า สามสิบ ห้านะคะ เราก็ใส่ห้าทด หนึ่ง ต่อไปก็ห้าคูณศูนย์ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ แต่เราทดอยู่หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็น หนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปคูณกันต่อเลยนะคะ ห้าคูณสี่นะคะ ห้า สี่ ยี่สิบนะคะ ก็เติมได้เลย พอคูณครบทุกจำนวนแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้นะคะ จาก โจทย์ สี่หมื่นสามร้อยสิบห้าคูณห้าก็คือ สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบความสมเหตุสมผลได้จาก นำหัวตั้งนะคะก็คือ สี่หมื่นสามร้อยสิบห้า นะคะ ซึ่งมีค่าประมาณนะคะ สี่หมื่น นะคะ มาคูณกับตัวหารของเราก็คือ ห้า นั่นเอง ห้าคูณสี่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่าเลขศูนย์มีกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาเติม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่หมื่นคูณห้า ก็จะได้ สองแสน พอดี ซึ่งคำตอบที่ได้ สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีความใกล้เคียงกับ สองแสน ใช่ไหมคะ ที่เราหามา ดังนั้นผลคูณข้อนี้มีความสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ และเราเจอกันใหม่นะคะในคาบหน้าค่ะ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ